โอ้พ่อพ่อว่ามัน
ตำเส้นหมี่รวมมิตรเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็หิวรอบดึกพี่น้องเอ้ย มามาบ้างพี่น้อง นี่เขาก็เฮ็ดเองเลยนี่ กินตำรอบดึกเด้อ มุมกว้างเด้อครับ เฮ็ดขนาดนี้
อืม
มามามา เด้อทำไมมัน
มา
จะเค็มจะจางเหรอ
อืม
ลื่นมันซาน้ำเลยอ่ะ
อืม ซ้ำ
อืม รสชาติเนาะ
อืมซ้ำ ล้าง
อืมลุยรอบเด็กค่ะ
สบายดีพี่น้องรอบดึกๆแต่ว่าคลิปนี้สิเป็นตอนเช้าเด้อ
เป็นอะไรลื่นทางมันโมอย่างนะ
เจ้าบ่ต้องลงเด้อตอนลงไปกะ
อืม มีคนเบิ่ง
เขานอนไปแล้ว
ครับแล้ว
อืมเกือบบาดปากไว้ เอาแม่มุน
รถที่ มันหิวเข่าวแล้วโยกอันนี้กินไง บัตุ้ยได้ เนาะ
ตุ้ยคือกันหนังคนมันสิตุ้ยหายใจซื่อๆก็ยังตุ้ยเลย
นั่นมันบ่
อืม
มันก็บ้าของเจ้าเนาะ
อืมบาดปากมา ยังนี่
หน่อไม้
อืม
มะเขือ
แตง
เป็นมีแตงนะ
จ้า ตอนหมักแตง
เห็นบ่ มังทั่ว
อืม ก็จางว่ะ
จางบ่จิตว่ะ
เป็นลิ้นบอก
อืม น้ำลิ้นเท่าไหร่ เรื่องผูกบริกินต้องชิมมึงดอกครับมน มันขาดยังมนชิมดอก
อ้าวหน้ามัน มุนกับบ่มุน
โอ้ยเผ็ดกระโดดบ่อยากแล้วนะ ซิมแล้ว
มันเป็นอะไร ลิ้นเฮามันเนาะ
อืม โอ้ยเพิ่แป๊บเดียวจังไหนลุงกับเขาเฮียนละตื่นเช้าแล้วบาดนี้
เดือนหน้าเนาะ
อืม
พอแล้ว
คือว่าหากะอันนั้นเนาะ นะครับอันผักมันในอยู่นั่น
อืม อยากหาโต๊ะหาตั่งแล้วไปใหม่
นี่อยู่ดอกตัวต่างเขาจะเขาก็หาเองของใดของใด อืม หมอหนึ่งขับยังขับยังเขาก็หาให้
หาได้ แทนที่มันสิมีเตรียมไว้แล้วนะฮึแต่ไปหามห้องนั่นห้องนี่
นี่นั่นแล้วอยู่ลาวครับ
อืมแทนที่ที่มันมีแล้วอยู่ในห้องนะฮึ เดี๋ยวไปโละหาเอาโต๊ะตั้ง
เราเตรียมไว้ให้เขาเด็กน้อยเนาะ
ตอนข่อยไปอันนั้นเด้ ตอน ลูกน้องแถวเดี๋ยวขอยพาพาไปโรงเรียนมือแรกกันเด้ไปเลาะหาตัง เลาะหาบนหนังบนหยังอืมนั่งหน่อยนะ
น้อยๆบ่
ตะกี้ อันที่สิเตรียมมีไว้ในห้องแล้ว หรือเขาเอาไปอะนะเขาจะมันเสียนะ
ข้อยบ่ได้ถ่ายรูปพนาลงเฟซเลยช่วง
เขาเอาไปไว้ห้องโฮมกันแล้วดอกกระแจไว้บ่ยันโตยันต่างเสีย
อืม บ่เสียดอก
ห้องบ่มีกระแจสินะ มีประตูนะ เสียใจ
ไปหลักประตูฮอดต่างกับนี้เนาะ
เขาหลักละ เขาหลักไปไว้ใส่อยู่เพื่อนอยู่ซานเขา
โอ้ยว่าอยากเข้มแต่เลย
อืมเข้มแล้ว
เป็นบะ
เนาะโน่นหมดจาง
เป็นน้ำเล่งคอย
อืม เข้มค่ะ น้ำปลาแดกไปเพราะ บ่หวาน
คันซื้ออยู่ห้านเนี่ย หาหกสิบแล้วเนี่ย
ห้าสิบพันทุนหมดแล้วหกสิบหมดแล้วอนนะ
หาหกสิบตำเท่านี้นะ
อ่า เนาะ
แพงสไตล์ตำทะเลหกละแสนมน
หกละแสนนี่ตำทะเลนะ
อืม
น้อยเดียวก็ได้ครับ
บ่ได้อยากตำทะเล
ว่าพื้นเปิดห้านตำมันนะ
กุ้งก็ เออ
เนาะ
สามโต๊ะกุ้งสามโต๊ะ
เปิดห้านตำมันนะมน
ได้กำไรดีแหละอันนั้น
อืม
ค่าเงินแม่เฒ่าอาหารนั่นแหละแซ่บอยู่ มื้อเราไปกินกับไอ้อ้นมื้อ
ร้านของแถวไป
หึ
ร้านของแถวเล่นอะไรแล้ว
แซ่บอยู่ได้ตาตำ
อืม
บ่แพงความสามสิบพันกีบ
อืม
ตำหมี่
ยังน้อย
ตำทะเลกับหกละแสนกันแหละ
ก็แซ่บ
มีกับฉัน
หาหกสิบ
ตำหมี่สามสิบตำกล้วยสามสิบ
อืม
ก็หลาย
นายลายบ่
หลาย
พออยากได้คุกไม้หน่วยใหญ่คือของไม่เฒ่าหน่วยหนึ่ง
อยู่ไทยนี่
มันเพิ่งมีเท่าหนึ่งหรอกตลาดเซโนค่ะเนาะ
อืมอืม
พัดยามมาผมมีเงินซื้อซะ
อืมเหมือนกับเจ้า
เนาะยามมันอยากได้
แล้วซื้อมาจากไทยเลย
บ่
มาแต่ไทย
ขากได้
อยู่ไทยหลายได้แบบเนี้ย
เป็นบองตำอยู่เฮือนทางห้องก็ตำตะขกไม้ โขกอันนั้นมันดังแปงปังแปงปังจนมันก็แตก
มันค่ะ ขักของไม่กันเนาะ
อืม ผมนี่ก็อยากซื้อโคกไม้แล้วก็ ทนมันบ่แตก จักปีอ่ะโคกไม้เฮานะ ตั้งแต่อยู่ห้องแถวพวก
สามสี่ปี
กลัว
ห้าปีเนาะ ไวเนาะ
หาหกปีเขามาพุ่นละ
อืม
กก เครื่องใช้นี่ เป็นรักษามัน สีมันถลอกออกเบิดเลย
อืม เราก็ยามันคันมันยังใส่ดีมันสะอาด
มันสะอาด สากน่ะก็ได้มาแต่ อันนั้นพาเอียง หงตรงท่องเที่ยวอยู่ท่าแขกค่ะ
ทำแอน
ไปกับเจ้านะครับบอก
อืมถ้าพันอันนั้น ถ้าพลัง
บ่แม่นพาพลังไร้สากซื้อนะ หม่องเอียงว่า เออไปกับเขาอะนะหมู่ข่อยนายตะแขก ไปกับซุมนั่นแหละพาไปเขาก็เลยได้สากมา
หาตีอยู่เลยเนาะ
ลูกข่อยไห้บ่ได้มีเสียงเลยมานาน มันหลักลี่ให้
หิวเขาแมวกิน เขานะเขามาหุงนะพอดีให้แมวจรจัดมากินผมเลยเดือกมา
อืม
หุงแล้วก็
พุงทำไมแมวเขาก็
หุงแล้วก็เทไว้จะถ้วยไว้เบิดตื่นเช้ามา
อืมมันแซ่บเนาะ
ใส่กันชามโอ้บอกลายตูนะฮะหกตูจากมาถึงไร
มาเองมันน่ะบ่
หุงแล้วก็เทใส่กันชามไว้ เขาเม็ดนะเจ้าหาย เปิดบักเมฆสิกินมันบอกกิน
บ่กินบ่
มันผิวแบบนี้ไร
บ่ได้ล้างมันบ่ซะ
หึ
บ่ได้ล้างบ่
บ่แล้วบ่ได้ล้างแล้วใส่น้ำแล้วก็หุงเลยแล้ว
อืม ห่อน้ำหน่อไม้เด้อ
เม็ดเหลืองๆอันนั้นมันหลายโพดเนาะ
เอาออกอ่ะ เอาออกโอ้ยหายไกล
คือหัวอาหารนี่เนาะ
อืม อาหารเม็ดแล้วนะ เผ็ดแต่ว่า ช่วงอยากนอนเล็ก
อืมตวงอ่ะ
มันกินหลายได้แมวข่อย
แมวเจ้าบ่
ก็เลยมันอยู่มันไปอยู่เฮือนข่อยนำ
อยู่เฮือนข่อยก็เลยแมวข่อยเนาะ
เลาะไปเลาะมา อืม เลาะไปเลาะมาเฮาสองหลังคาเฮือนสาม
แต่ลูกมันมันก็ถิ่มเลย
ต้องมันนอนอยู่
ไม่ใช่ลูกมันมามัน
มากันบอก
นี่ลูกมันเข้ามา
เผ็ดใช่ปะ ทอดน้ำหน่อไม้กับปุดหนึ่ง
โอ้ย ตาเลยเอามี
อืม กินแมวก่อน เลือกอาหารแท้ เผ็ดคักเด้อพี่น้อง แล้วเด้อพี่น้องอิ่มแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ลาไปก่อนจ้าคลิปนี้พบกันคลิปใหม่พี่น้องทุกคน